นี่คือการเดี่ยวฆ้องวง
ไพเราะสนอหูมากเลย ไพเราะสนอหูมากเลย
ใครที่เป็นสมาชิกไทยมิวสิกนะครับ สหปไทยมิวสิกช่วยกันไปกดไลค์ด้วย ถึงกล้องจะคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับ คนโชว์สุดยอด
โอ้โหไว้เจ้า
ป๋าอูป๋าอู
ชื่อจริงชื่อจริง
สุดยอดมาก ภูริวัฒน์นะครับ สนพิธรรมนะครับ บ้านอยู่ลพบุรีครับ เพลงนกขมิ้นครับ จบ